จากชุมชนที่มีตำนานเล่าขานอันน่าสนใจ หัตถกรรมไทยงามเลิศล่า ภูมิปัญญาเจิดจ้าเรื่องลือไกล วิถีชีวิตศรีวิไลชาวไทยทรงดำ นำมาสู่การร้อยเรียงเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของชุมชน ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ณ ชุมชนณวัดวิถี บ้านหัวเขาจีน หัตถกรรมเรืองรอง ถิ่นทองไทยดำ ชุมชนบ้านหัวเขาจีน ตั้งอยู่ในจังหวัดราชบุรี ตำบลห้วยยางโทน อำเภอปากท่อ ซึ่งอยู่บริเวณเขตเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดราชบุรี กับจังหวัดเพชรบุรี ชุมชนบ้านหัวเขาจีนในอดีตกาลนั้น เป็นชุมชนที่ไม่มีนามเรียกขาน เป็นเพียงชุมชนที่บังเอิญมีภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำที่คนในอดีตเข้าใจกันว่าเป็นทะเล ทำให้มีนักเดินทางที่ล่องเรือสำเภามาใช้เส้นทางสัญจรของชุมชนนี้เป็นทางผ่านอยู่บ่อยครั้ง จึงเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและเสบียงที่ชุมชนแห่งนี้ เมื่อนักเดินทางเดินทางมาที่ชุมชนแห่งนี้กันบ่อยครั้ง ประจวบเหมาะกับที่ว่าภูมิศาสตร์ของชุมชนนั้นมีภูเขาอยู่มาก ทำให้วันหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เรือสำเภาของนักเดินทางลำหนึ่ง ได้ชนปะทะเข้ากับภูเขาของชุมชนทำให้หน้าเรือแตกเป็นเสี่ยงๆและหัวเรือได้ไปติดอยู่กับภูเขา เหตุนี้ทำให้นักเดินทางได้ตั้งชื่อให้กับชุมชนนี้ว่า หัวเขาจีน และเรียกสืบต่อกันมา จนกระทั่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านหัวเขาจีน ชุมชนบ้านหัวเขาจีน เป็นถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่เรียกขานกันว่า ชาวไทยทรงดำ เรียกสั้นๆว่า ชาวไทยดำ ซึ่งสันนิษฐานกันว่าได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากดินแดนที่ห่างไกล และได้เข้ามาจับจองพื้นที่บริเวณนี้ เพื่อใช้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยตั้งแต่ครั้นอดีตกาล เรือนที่ชาวไทยดำนั้นใช้ตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย นั้นเรียกว่าเรือนไทยทรงดำ ซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่นไม่เหมือนกับเรือนไทยทั่วไป เช่น หลังคาลาดต่ำที่คล้ายกระดองเต่าคลุมเรือนลงมาเกือบถึงพื้น เพื่อใช้ป้องกันลม และคอกุดรูปไขว้รูปเขาควายบริเวณหัวเรือน ซึ่งปัจจุบันยังเปิดเป็นศูนย์วัฒนธรรมเพื่อการศึกษาแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือน ชุมชนที่เปรียบเป็นแดนอัศจรรย์แห่งนี้ยังมีสถานที่อีกมากที่รอคุณไปเยือน อย่างวัดคีรีวงศ์ที่ตั้งอยู่บนภูเขาหัวเขาจีน ชุมชนบ้านน้ำพุร้อนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ชาวไทดำนั้นเป็นยอดช่างฝีมือด้านหัตถกรรม เพราะคนที่นี่นั้นเชี่ยวชาญด้านการเย็บปักถักร้อย และสินค้าทำมือทั้งสิ้น อันเป็นภูมิปัญญาล้ำค่าที่สืบต่อกันมาอย่างเนิ่นนาน และยังเป็นหนึ่งในแหล่งรายได้หลักให้แก่ชุมชน ซึ่งทำให้เกิดสินค้าประจำชุมชนหรือโอท็อปขึ้นอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็น 1. พวงกุญแจหน้าหมอน ที่เชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางนำโชคประจำชุมชน 2. สีผึ้งตุ๊กตาไทยทรงดำ ที่สตรีในชุมชนใช้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นแก่ผิว 3. เบี้ยแก่นแตง ที่ทำขึ้นจากการสานไม้ ใช้แขวนไว้หน้าบ้านโดยมีความเชื่อว่า จะป้องกันสิ่งไม่ดีและขับไล่สิ่งชั่วร้าย รวมถึงผ้าทออันเป็นเอกลักษณ์ชนิดต่างๆ อีกมากมาย อีกทั้งชาวไทดำยังฉลาดในการเลือกสรรวัตถุดิบ เพื่อนำมาทำอาหารได้อย่างสร้างสรรค์ เช่น 1. ขนมควายลุย ที่ทำมาจากหัวกะทิเข้มข้นคลุกเข้ากับข้าวเหนียว 2. น้ำพริกแกงเผ็ดไทดำลำพัน ซึ่งเป็นน้ำพริกรสชาติเด็ดประจำชุมชน และสุดท้ายคือเครื่องดื่มสมุนไพรน้ำผึ้งชันโรง ที่ชาวบ้านจะเก็บเกี่ยวสมุนไพรเพื่อนำมาใช้ทำเครื่องดื่มควบคู่กับน้ำผึ้งชันโรง เพื่อให้รสชาติสัมผัสที่โดดเด่นยิ่งขึ้น นอกจากความโดดเด่นด้านสินค้าและอาหารแล้ว วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมของที่นี่ก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นลำแคนที่สร้างความสนุกสนานและความบันเทิง หรือจะเป็นประเพณีตามความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณ บรรพบุรุษชาวไทดำ ปัจจุบันชุมชนบ้านหัวเขาจีนถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรี ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์เบื้องลึกของชุมชน ร่วมทำกิจกรรมอย่างใกล้ชิด และยังเป็นการสนับสนุนคนในชุมชน เพื่อร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมอันสวยงามในที่แห่งนี้ ให้คงอยู่สืบต่อไป